ชีวิต ของยายชื่น ตั้งแต่ลูกๆจากไป ยายชื่นไม่เคยรู้เลยว่า ความสุขมันอยู่ตรงไหน ใจของยายชื่น ช่างว้าเหว โหยหาอาทร คิดถึงแต่ลูก ยามกลางคืนยายชื่นอยู่ที่บ้าน ใช้ตะเกียง แทน ดวงตา ที่ค่อยๆ ฝ้าฟาง เป็นเครื่องแห่งแสงสว่าง ยายชื่นนั่งฟัง ว่าจะมีเสียงรถมาจอดที่หน้าบ้านบ้างหรือเปล่า ถ้าเสียงกระไดดังแก๊ก ยายชื่นจะยิ้มออกมาทันที นึกว่าลูก ของตัวเองนั้นกลับมา แต่สุดท้าย ความยิ้มของยายชื่น ก็ต้องเป็นยิ้มเปล่าๆไม่มีแม้แต่เงาของลูกทั้งสี่คน ที่จะมาเหลียวแล มองดูแม่ที่แก่ชรา มือไม้เริ่มสั่น หูก็เริ่มหนัก ตาก็ฝ้าฟาง ยายชื่นนั่งรอ ว่าลูก จะกลับมาหาเมื่อไหร่ เวลาแก ไปเก็บผักไปขายผัก แกจึงเห็นทุกคนว่า เป็นลูกของแก ที่แกบอกว่า จับมือใครแล้วจะบอกว่าแม่ มีเงิน1 ล้านนะลูก อยู่กับแม่อย่างสบาย ยายชื่น คิดว่า ถ้าตัวเองมีเงิน ลูกๆคงจะกลับมาเหลียวแล แม่ที่แก่ชราบ้าง วันเวลาผ่านไปผ่านไปทุกวัน ยายชื้นผู้ว้าเหว และเดียวดาย ผลสุดท้าย การรอคอยของยายชื้น ก็เปล่าประโยชน์ ยายชื้นตรอมใจตาย เพราะความ ที่รักลูก โหยหาแต่ลูก สุดท้ายยายชื้นก็ต้องตาย ด้วยความรัก ที่มีให้กับลูก ชาวบ้านเพื่อนบ้าน เป็นคนช่วยกันจัดงานศพยายชื้นขึ้นมา งานศพของยายชื้น ปราศจากลูกๆทั้งสี่ ที่จะมาดู ร่างกายของแม่ ตอนสุดท้าย ก็ยังไม่เห็นมีลูกคนไหน กลับมาเหลียวแลดูยายชื้น ยายชื้นตาย เพราะตรอมใจ ว่าลูกเอ๋ย พ่อกับแม่ เริ่มแก่เฒ่า จะได้อยู่ ดูพวกเจ้า อีกสักกี่วัน จะได้พบ จะได้พ้องผ่าน ก็เพียงเสี้ยววานของคืนวัน ใจจริงๆใจของพ่อใจของแม่ก็ไม่อยากจะจาก ใจพ่อใจแม่ยังรัก ยังอยากอยู่กับลูกอยู่กับหลาน แต่ชีวิต ของพ่อของแม่ไม่ทนทาน เมื่อถึงเวลากาลแล้วพ่อกับแม่คงต้องจากลา ลูกเอ๋ยถ้าไม่รัก พ่อกับแม่ก็ไม่ได้ว่า ขอเพียงเมตตาช่วยอาทร แบ่งของกินแบ่งที่นอน ให้พ่อแม่แก่ๆได้พักผ่อน ถ้ายามใด ลูกของพ่อลูกของแม่จะโกรธขึ้น ขอให้ลูกนึกถึงเมื่อเยาว์วัย ยามลูกร้องไห้ ยามลูกเจ็บป่วยไข้ ใครก็เล่าที่เฝ้าแต่ปลอบโยน มาวันนี้พ่อกับแม่ แก่เหมือนไม้ใกล้ฝั่ง นับวันก็จะถอยหลัง อยู่กับลูกไม่ได้ ถ้าสักวันหนึ่ง พ่อกับแม่ต้องล้มคืนลงไป ลูกเต้าหญิงชายของพ่อของแม่จะมาโศกา จะมานึกรัก ก็ตอนที่พ่อกับแม่นั่นตายแล้ว นั่นแหละลูกแก้วของแม่ชะเง้อหา สองตาสอดแลชะแงมองตาม เห็นแต่สัปเหร่อเขาหามเอาพ่อเอาแม่นั้นลงเรือน บางทีพ่อกับแม่อยู่ ลูกก็หาว่าพ่อกับแม่นั้นจู้จี้ ชอบด่าโน่นบ่นนี่ไม่มีใครเหมือน ยามแม่กับพ่อเตือน บางครั้งลูกๆทำไม ไม่ทำตาม ลูกๆดีแต่เชื่อคำของคนอื่น นี่แหละชีวิตของยายชื่น